เอามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อย่างที่ท่านเห็นเลยตอนนี้เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือหลังคาที่เราออกแบบเป็นพิเศษนะครับผ้าใบเนี่ยสั่งเข้าจากอิตาลี <laughs> ไม่ใช่เหรอครับอ๋อไม่ใช่โทษทีเข้าใจผิดแหมเดี๋ยวนี้ไปติดปั่นติดตลกซะแล้วนะครับ นี่ของจริงอยู่นี่นะครับ ขออภัย เนี่ยครับ ที่ผมพูดไปข้างต้นเห็นไหมว่ามันแคบขนาดไหนขนาดรถจะผ่านอ่ะ ยังผ่านไม่ได้เลย ติดผมเนี่ยแหละหรือผมตัวใหญ่ไปวะอันนั้นแน่ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมเต็กแสงจาก DMT Construction and Building นะครับ วันนี้ผมพากันมาอยู่กันที่หน้างานบ้านส่วนตัววังหลังจรัญสนิทวงศ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูงานระหว่างก่อสร้างกันว่าเป็นยังไงความเป็นมาเนี่ยของดีไซน์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลย คุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพาไปดูในส่วนงานต่อเติมของลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อน ลูกค้าจะสงสัยพามาดูถนนทำไมทำไมไม่พาดูบ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวต้องขออธิบายความเป็นมาก่อน อย่างที่ท่านเห็นในภาพเลยตอนนี้จะเห็นได้ว่าถนนหนทางถนนเมนของซอยบ้านลูกค้าเนี่ยจะค่อนข้างคับแคบ ที่ผมจะสื่อก็คือ คืออาจจะมีลูกค้าบางท่านนะครับ ที่มีความคิดอยากจะต่อเติม แต่ว่าก็กลัวอีกเป็นห่วงอีกว่าถนนเนี่ยมันแคบกลัวทีมช่างเราจะทำงานไม่ได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ดูอย่างหลังนี้เป็นตัวอย่างเลย ค่อนข้างคับแคบนะครับ การขนย้ายการขนส่งอุปกรณ์หรือวัสดุเนี่ยทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราสามารถทำให้ได้ แต่ว่าเราก็ต้องคุยกันตรงๆนะครับ ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่ง หรือแม้กระทั่งค่าแรงก็ดี อะไรบ้างใช่ไหมครับ อุปสรรคหน้างานนี้ค่อนข้างเยอะเลย อย่างอย่างที่หนึ่งเลยนะ โจทย์ของลูกค้าเนี่ยต้องการให้เราออกแบบและต่อเติมนะครับ เพิ่มพื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยขึ้นมาแล้วเสาเข็มที่เลือกใช้เนี่ยก็เป็นไมโครพายอีกต่างหาก ฉะนั้นเราก็ต้องไปเลือกดูเลือกสเปคของเครื่องที่จะนำมาตอกได้อีก ก็ต้องเป็นรถที่มีไซส์พิเศษนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาตอกเข้ามาทำงานได้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับในเรื่องของหลังคา ท่านผู้ชมเห็นไหมมีความยาวมากเลยหลังคาเนี่ยสิบกว่าเมตรนะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยเชื่อผมไหมว่ารถเข้ามาส่งเนี่ยเข้ามาไม่ได้อะต้องทำไงกันรู้ไหมต้องให้คนงานเนี่ยครับเดินออกไปนู่นหน้าปากซอยนะครับ และแบกแผ่นเข้ามาถึงจะทำกันได้ ฉะนั้นเราทำให้ได้หมดแหละทุกประเภทนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเพิ่มเติมกันไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค พูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หลังคาหน้าบ้านกันก่อนนะครับ งานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านกันก่อนมา เอามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อย่างที่ท่านเห็นเลยตอนนี้เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือหลังคาที่เราออกแบบเป็นพิเศษนะครับ ผ้าใบเนี่ยสั่งเข้าจากอิตาลี <laughs> ไม่ใช่เหรอครับอ๋อไม่ใช่โทษทีเข้าใจผิดแหมเดี๋ยวนี้ไปติดปั่นติดตลกซะแล้วนะครับ นี่ของจริงอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้วเหลือเพียงแค่งานระบบไฟเท่านั้นเองนะครับ สิ่งแรกนะที่อยากจะให้ท่านผู้ชมดูก่อนนั่นก็คือในเรื่องของความลึกของหลังคาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความลึกของหลังคา ไม่ว่าจะเป็นหน้ากว้างของขนาดหลังคา เห็นไหมว่ามันมีความพิเศษกันอยู่พิเศษยังไงใช่ไหม คือพอมันลึกแล้วก็หน้ากว้างอย่างเงี้ยสิ่งที่เป็นการเพิ่มโจทย์ให้กับทางเรานั่นก็คือในเรื่องของงานโครงสร้างที่ทางวิศวกรเนี่ยต้องคำนวณเป็นอย่างดีนะครับว่าต้องเสริมเหล็กเส้นตรงไหนไหมต้องเสริมเหล็กกล่องตรงไหนนะไหมไหมที่จะไม่ให้มันเกิด infection หรือว่าตกท้องช้าง ขออภัย เนี่ยครับที่ผมพูดไปข้างต้นเห็นไหมว่ามันแคบขนาดไหนขนาดรถจะผ่านอ่ะ ยังผ่านไม่ได้เลยติดผมเนี่ยแหละหรือผมตัวใหญ่ไปวะไม่ใช่นะครับซอยมันคับแคบจริงอ่ะเรามาต่อที่เรื่องของเรานะครับโดยที่หลังคามีความลึกแล้วก็มีหน้ากว้างขนาดนี้นะครับเราต้องคำนวณโครงสร้างกันให้ดีนะครับไม่งั้นอ่ะมันจะแอ่นอย่างนี้เลยนะครับถ้าลูกค้าจะเห็นเลยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันตกท้องช้างแต่อย่างเงี้ยดูดิครับเรามีการคำนวณเป็นอย่างดีเห็นไหมเราก็จะซ่อนไปอย่างแนบเนียนการเสริมเหล็กยังไงเบิ้ลตรงไหนที่ทำให้มันดูแล้วเนี่ยไม่สะดุดตาดูแล้วมันเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่หลังคาหลังนี้นะครับลูกค้าก็เลือกใช้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอขยายความความว่าไซส์กันสักหน่อยนะครับเพราะมีลูกค้าหลายๆท่านของผมเข้าใจผิดคำว่าไซส์เนี่ยของเราเนี่ย ไม่ได้หมายถึงขนาดของหลังคาไอ้ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงขนาดพื้นที่ของหลังคานะครับมันเป็น pattern ที่เราจัดไว้ให้ลูกค้าเข้าใจได้อย่างง่ายดายคำว่าไซส์ของเราความต่างคือจำนวนของเหล็ก อ่าวิธีการมุงแผ่นซ่อนหรือไม่ซ่อนแผ่นนะครับเราจึงขอบัญญัติใช้คำว่าไซส์แทนเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายดายนะครับคำว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล หลักๆนี่เหล็กอาเสเนี่ยจะมีสองชิ้นเบิ้ลเป็นสองขนาดเห็นไหมครับข้างล่างจะเป็นสี่คูณสองข้างบนเป็นหกคูณสองนะครับ pattern แบบนี้มันจะซ่อนแผ่นซ่อนรางได้เป็นอย่างดีซ่อนซ่อนจริงไม่จริงดูเอาเองนะครับนี่อย่างที่เห็นเลยผลงานตามนี้นะครับมองมาเนี่ยมองจากไกลหรือใกล้เนี่ยท่านไม่เห็นแผ่นหลังคาหรอกเห็นไหมครับ จะเห็นเพียงแค่ไอ้ท้องรางเงาเงานี้ซึ่งจริงๆเราทาสีให้แต่ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับจะรับทาหรือไม่ทาก็ได้อยากจะโชว์เนื้องานว่าเราเนี่ยทำติดตั้งรางน้ำเป็นสแตนเลสเลยก็โชว์ไปเลยผิวงานอย่างนี้นะครับดูแบบว่า high-end ดีนะครับดูมีกระตังดีนะครับใช้รางเป็นสแตนเลสเลยก็ได้ทั้งนั้นโดยที่วัสดุมุงหลังคาหลังนี้เลือกรับเป็นไวนิลกันอีกแล้วนะครับเหมือนหน้างานครั้งที่แล้วเลยนะครับเพราะว่าไวนิลเนี่ยเขามีความคงทนมีความเงียบและอีกทั้งไม่อมความร้อนอีกด้วยก็คือมันคุ้มค่าคุ้มทุนในการที่จะลงทุนกับวัสดุมุงหลังคาชนิดนี้นั่นเองนะครับโดยที่เสาคู่หน้าเห็นไหมครับลูกค้าเลือกรับเป็นเสาแผงหรือเสาแต่งเพราะว่าอยากจะได้ความสวยงามที่มันจัดเต็มนะครับเราก็จัดให้หนึ่งชุดแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากนี่เลย ไอ้ที่เหล็กที่เราเบิ้ลเข้าไปแทรกเข้าไปที่เราบอกว่ามันต้องเสริมกันหน่อยนะครับเพราะว่าหน้ากว้างของหลังนี้มีขนาดสิบเกือบสิบเมตรได้เนาะความลึกเนี่ย สิบกว่าเมตรเลยนะครับเห็นไหมว่าความกว้างมันมากกว่าพิเศษกว่าสเปคปกติทั่วไปเพราะปกติสแปนของเสาต่อหนึ่งชุดเนี่ยเราจะคำนวณไว้ไม่เกินสี่เมตรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรพอมันเกินอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้ากว้างบ้านลูกค้าเขากว้างจริงๆและประตูหน้าบ้านก็ใหญ่จริงๆนะครับเราจึงต้องเสริมโครงสร้างกันหน่อย ท่านอย่างที่เห็นเนี่ยครับไอ้เหล็กคู่ๆตัวเนี้ยที่เบิ้ลมาเนี่ย ไม่ได้เบิ้ลเอาสวยนะมันมีเหตุและผลนะครับโดยที่วิศวกรโครงสร้างของเราเนี่ยได้คำนวณมาแล้วว่าใช้แบบนี้สเปคแบบนี้มันจะไม่แอ่นหรือเกิด infection ตกท้องช้างได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ได้เบิ้ลเอาสวยงามแต่ว่าเบิ้ลเอาความแข็งแรงแล้วเราก็สอดแทรกให้มันเนียนเข้าไปนั่นเองนะครับเห็นไหมไอตัวที่เสริมเข้าไปอ่ะมันจะตั้งมันจะนั่งอยู่บนเสาแผงเลยนะครับเราจะไม่มีการเอาเสาแผงมาตั้งโชว์ลอยๆให้มันสวยงามเฉยๆนะครับทุกอย่างต้องใช้ประโยชน์ได้จริงนี่และนี่ก็คือเสาแผงอย่างที่เราทำกันอยู่เป็นประจำในทุกๆหน้างาน แต่สเปคเนี่ยเราไม่ได้ตายตัวลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับนอกขนาดเท่าไหร่ในกี่เส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าไม่ได้กำหนดให้เราเราก็จะทำตามมาตรฐานของเราเลยนะครับและที่ขาดไม่ได้ตีนเสาเราจะหล่อให้อย่างนี้ในทุกๆหน้างานเลยนะครับลูกค้าจะประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันบ้างนะครับนี่คือโซนหลักๆเลยโจทย์หลักๆเลยที่ลูกค้าต้องการอันดับแรกนะครับนั่นก็คือการต่อเติมนะครับตัวบ้านเนี่ยให้มันมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นท่านผู้ชมจะเห็นน่ะนั่นคือผนังเดิมของตัวบ้านอ่ะสิ้นสุดเท่านั้นนะครับทีนี้ลูกค้าอยากได้พื้นที่ของตัวบ้านเพิ่มนะครับแล้วหน้าบ้านลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยลึกมากๆนะครับเกินความจำเป็นที่เขาต้องใช้นะครับเขาก็เลยอยากได้ตัวบ้านเนี่ยเพิ่มออกมาก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ออกแบบนะครับ ก่อ ทึบเลยนะครับรอบด้านให้มันเป็นสเปซเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับก็ก่อแต่ว่าสิ่งสำคัญถ้าผู้ชมอาจจะบอกว่าไหนบอกว่าตั้งเสาแยกในทุกๆหน้างานนะครับจริงๆอันนี้เราก็ตั้งเสานะครับแต่ว่าเราใช้เป็นแทนเป็นเสาเอ็นไปเลยแล้วเราก็ก่อผนังอมไปแล้วท่านผู้ชมก็จะไม่เห็นหรอกนะครับเนียนกิ๊บอย่างนี้เลยนึกว่านี่มันคือปูนทั้งหมดเลยเหรออย่างนี้มันจะแข็งแรงไหมเดี๋ยวผนังมันจะแตกมันจะร้าวมันจะพังไหมนะครับจริงๆมีเอ็นทับหลังทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราฉาบปิดไปแล้วอมไปแล้วนะครับสเปคของเสาเราก็ต้องเลือกดีๆว่าฉาบประมาณไหนต้องใช้เสาขนาดเท่าไหร่มันถึงจะฉาบแล้วมันมิดมันอมนะครับก็จะประมาณนี้ไอ้ช่องๆพวกนี้เราเตรียมไว้ใส่หน้าต่างอลูมิเนียมกับประตูอลูมิเนียมนะครับสิ่งที่เราออกแบบในโซนนี้ไปนะก็จะเป็นในส่วนของผนังทึบทั้งหมดนะครับแล้วก็ปูปูพื้นปรับพื้นปูกระเบื้องนะครับใส่เฟรมอลูมิเนียมและไฮไลท์เนี่ยเนี่ยดูนึงนิดหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นบล็อกแก้วซึ่งไอดีไซน์เนี่ยเราเคยเห็นมาอาจจะตอนเด็กๆเลยละมั้งซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วแต่ว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับบล็อกแก้วตรงนี้ สามารถเพิ่มแสงเข้ามาสู่ตัวบ้านได้เช่นกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียงบประมาณบานปลายด้วยนะครับบล็อกแก้วเนี่ยราคาต่อก้อนเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่เองนะครับสามารถดีไซน์เอามาใส่ได้เลยกับผนังก่อเรานะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูนี่กันนะครับช่างกำลังปูกระเบื้องปรับพื้นกันอยู่พอดีนะครับเห็นไหมว่าทำไมเขาต้องเริ่มปูตรงกลางกันก่อนทำไมเขาไม่ปูในมาเลยแล้วไล่ออกมาใช่ไหมครับคือเดี๋ยวมันต้องถอดประตูแล้วก็เป็นช่วงที่เก็บเศษกระเบื้องนะเพื่อให้มันสวยงามนะครับเศษเศษในมุมจุดสังเกตเนี่ยมันจะได้น้อยที่สุดนะครับเขาก็จะเริ่มปูจากกลางเนี่ยไล่ออกไป นะครับโดยที่เห็นไหมเขาจะตีเต้าเนี่ยเป็นเส้นอ้างอิงของระดับจบกระเบื้อง finishing กระเบื้องนะครับแล้วก็ขึงเอ็นเนี่ยซ้ายขวา เพื่อดูแนวปูกระเบื้องนั่นเองนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการที่ ช่างเขาเลือกใช้ในการปูของหลังนี้นะครับเห็นไหมว่ามันมีการปรับระดับเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะน่าจะประมาณห้าเซนสิบเซนได้เลยเห็นไหมครับฉะนั้นเขาเลยเลือกปูเป็นวิธีการใช้ปูปูนขุยหนูหรือปูนขี้หนูนะครับที่เราเคยพากันไปดูมาแล้ว เห็นไหมส่วนประกอบหลักๆของปูนขุยหนูแบบนี้ก็จะเน้นทรายเป็นหลักนะครับผสมคลุกเคล้ากับปูนเขียวพอหยาบๆแล้วก็นำมาปรับได้เลยที่เขาต้องใช้เป็นขุยหนูเนี่ยคือเวลาปรับระดับเซตระดับเนี่ยมันจะทำงานได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วเพราะว่าเนื้อปูนเขาไม่ได้เหลวปิ้นไปปิ้นมามันจะทำให้หาระดับกันยากนะครับเขาก็จะเซตประมาณนี้แล้วก็ ใช้ปูนกาวเสริมอีกทีที่ตูดกระเบื้องนะครับแล้วก็ปูลงไปเคาะดูไว้เซตไว้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นี่นั่นนั่นปูนกาวเห็นไหมเนื้อจะเนียนๆนะเนี่ยขุยหนู ต่างกันเลยนะครับฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าปูวิธีนี้มันจะแข็งแรงเหรอเห็นไหมเนื้อปูนมันดูหยาบๆมันจะแข็งแรงไหมมันจะกระเทาะไหม ไม่ต้องไปกังวลนะครับเดี๋ยวพอไอ้ไอ้เจ้าทรายของปูนขุยหนูเนี่ย มันเริ่มเซตตัวคายน้ำออกมาเนี่ยไอ้ปูนที่เราคลุกเคล้าเข้าไปอ่ะมันก็จะทำปฏิกิริยาแข็งกันไปเองอีกทั้งไอ้ปูนกาวที่เสริมไปอีกก็แข็งไปใหญ่อีกนะครับฉะนั้นวิธีนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับเขาใช้กันมาอย่างยาวนานเลยนะครับโดยเฉพาะช่างพวกช่างหินช่างหินกระเบื้องแกรนิตแผ่นหนักๆเนี่ยเขาใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับวิธีนี้อ่าสำหรับวันนี้นะครับคลิปตรวจงานพามาดูขั้นตอนในระหว่างก่อสร้างก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนื้อหาก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะต่อเติมบ้านแล้วมีคิดว่ามีอุปสรรคหน้างานคล้ายๆแบบนี้หรือมีถนนเมนของในซอยเนี่ยเล็กแบบนี้นะครับไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้เราจัดการให้ให้มันเป็นปัญหาของเรานะครับไม่ต้องห่วงครับหากใครสนใจอยากจะต่อเติมบ้านนะครับติดต่อมาได้เลยตาม contact ตามนี้นะครับบริษัท Dmt Construction and Building บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานรีโนเวทหรือแม้กระทั่งงานสร้างบ้านนะครับหรือจนจนกระทั่งงานสร้างอาคารพักอาศัยนะครับเราดูแลให้ท่านครบวงจรจริงๆนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามตามช่องทางติดตามตามนี้หน่อยนะครับเราตั้งใจทำกันจริงๆวันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขาดไม่ได้เลยก่อนจบนะครับอยากให้เราสนิทกันเหมือนจรัญสนิทวงศ์เข้ากับหน้างานนี้เลยครับผมขอบคุณครับ